ตรัยโศก เล่าเรื่อง กระหังป่าอาถรรพ์ ประพันธ์โดยตรัยโศกนริมน่าน เสียงหวีดหวิวปริศนาดังก้องไปทั่วผืนป่า พรานเม่นที่นั่งเอาหลังพิงต้นไม้อยู่บนห้างสะดุ้งวาบ ดึกดื่นเที่ยงคืนกลางป่าดิบเช่นนี้สิ่งใดกันเล่ามาทำเสียงปริศนาน่าขนลุก จะว่าเป็นเสียงร้องของสัตว์หากินกลางคืนชนิดใดตั้งแต่จำความได้จนกลายเป็นพรานชราอายุ60กว่าก็ยังไม่เคยพบเจอ หัวเสือเขากวางเขาวัวที่ติดอยู่ตามฝาผนังบ้านไม่ต่ำกว่า10เป็นเครื่องการันตีว่า ตนเป็นพรานมาไม่ใช่เพียงแค่ปี2ปีแต่เสียงแบบนี้มั่นใจว่าไม่เคยได้ยิน เสียงห่าอะไรวะ บางหรือ พรานเม่นบ่นกับตัวเองเร่งดับยาเส้นที่เพิ่งจะสูบไปได้เพียง2อึดเท่านั้น พลันจับปืนกระชับแน่นนิ่งเงียบรอดูสถานการณ์ต่อไป เสียงหวีดหวิวดังผ่านเหนือศีรษะพร้อมลมวูบใหญ่ที่พัดเอากลิ่นสาบคาวมาด้วยพรานเม่นเงยหน้ามองก็เห็นเป็นเพียงเงาวูบไหวผ่านไปให้สะดุ้งใจเท่านั้น ไม่สามารถจับจุดสังเกตได้ถูกว่าเป็นสัตว์ชนิดใด เพียงแต่มั่นใจว่ามันต้องใหญ่อย่างไม่ธรรมดาแน่ๆยังไม่ทันได้ขยับกายทำอะไรมากนัก สัตว์ปริศนาชนิดนั้นก็เหินขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามราตรี พรานเม่นแหงนหน้ามองตามแล้วก็ต้องผงะแทบตกห้าง เพราะที่เห็นนั้นไม่ใช่สัตว์อย่างที่เข้าใจตั้งแต่แรก อัตลักษณ์เฉพาะตัวอันน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึง ปีกสองข้างกลมโตดุจกระด้ง หางยาวแข็งแรงดูคล้ายสากตำข้าวเพียงแต่ด้านปลายมีจุดแหลมเหมือนหัวลูกศร ชิบหายละกระหัง พร้อมๆกับการอุทานเสียงสั่นพรานเม่นวาดปืนที่จับแน่นเล็งไปยังร่างที่บินฉวัดเฉวียนวนเวียนไปมาประสบการณ์พรานป่าที่สั่งสมมานานปีทำให้การเล็งปืนแม้ในที่มืดไม่เป็นปัญหาใดๆลูกซองเดี่ยวใบคานทำหน้าที่ของมันอย่างไม่มีผิดพลาด สิ้นสุดเสียงปืนแผดสนั่นกระหังที่บินด้วยอาการโฉบเฉี่ยวพลันถลาลงฝั่งหนึ่งราวนกปีกหักพร้อมๆกับเสียงร้องแกรกแสดงอาการบาดเจ็บ เสียงกระหังต้นนั้นล่อนลงประทะกับพุ่มไม้ใบหนาไม่ไกลนักต่อมาเป็นเสียงร่างกายของมันหลุดร่วงละลงมาตามกิ่งเล็กกิ่งน้อยของต้นไม้ สุดท้ายก็เป็นเสียงร่วงกระแทกพื้นเบื้องล่างดังสนั่น พรานเม่นไม่รอช้าสัญชาตญาณบีบให้หักลำดีดปลอกกระสุนเก่าทิ้งและบรรจุเข้าไปใหม่ด้วยความฉับไวเพื่อไม่ประมาทและพรานเม่นก็ต้องรู้สึกขอบใจความมีสติของตัวเองเพราะทันทีที่กระสุนใหม่ถูกยัดเข้าไปในรังเพลิง เสียงเหมือนสัตว์ใหญ่ชนิดหนึ่งวิ่งฝ่าป่าดงพงหนามตรงมายังต้นไม้ที่พรานเม่นขัดห้างอยู่ก็ละงมขึ้น ครู่เดียวห้างของเขาก็เกิดอาการสั่นไหวอย่างแรงเมื่อต้นไม้ที่เป็นฐานยึดเหนี่ยวเพียงหนึ่งเดียวถูกกระแทก พรานเม่นนิ่งไปครู่รอดูสถานการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ต้นไม้และพื้นห้างสั่นเป็นจังหวะบ่งบอกอย่างชัดเจนว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่พุ่งชนโคนต้นเมื่อครู่กำลังป่ายปีนขึ้นมา และตัวช่วยที่ทำให้มันปีนได้โดยสะดวกก็ต้องเป็นกรงเล็บไม่ก็อะไรสักอย่างที่แหลมคมและแข็งแรงพอ พรานเม่นไม่รอช้าสอดปืนลงไปตามช่องว่างของลูกห้างกลั้นใจส่ายปากกระบอกปืนหาเป้ายิงตามแรงสั่นไหว จากนั้นก็กดเปิดสวิตช์ไฟฉายที่ประกบเข้ากับตัวปืนทันที ไฟสว่างวาบสาดส่องให้เห็นใบหน้าของสัตว์ประหลาดอย่างชัดเจน สิ่งที่เห็นเล่นเอาพรานชราบอกกับตัวเองว่าต่อให้เจอกับอะไรน่ากลัวแค่ไหนก็ไม่ทำให้จิตใจหวั่นไหวแทบลมจับเท่านี้ ใบหน้าที่เหมือนคนชราหัวล้านแก้มตอบจมูกมีเพียงรูเล็กๆคล้ายจมูกงู ดวงตากลมโตเท่าไข่ห่านดำสนิทสะท้อนแสงไฟ ริมฝีปากฉีกกว้างอ้าอวดฟันดำขลับแหลมคม ใบหน้านั้นสะบัดหงายเพราะต้องคมกระสุนพรานเม่นเร่งเปลี่ยนกระสุนนัดใหม่เข้าไปด้วยมือเพียงข้างเดียว มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยสำหรับผู้ที่ชำนาญเช่นเขา จดศูนย์หน้าจับไปยังกลางอกที่พองยุบพองยุบแล้วเหนี่ยวไกใส่อีกหนึ่งนัด สิ้นสุดเสียงปืนร่างนั้นก็นอนแน่นิ่งคุดคู้จมกองเลือดมันตายแล้วกระหังร้ายมันตายแล้ว เขาจ้องนิ่งจนมั่นใจว่ามันไม่อาจฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกก็ถอนใจยาวเอนกายพิงต้นไม้อีกครั้งพันยาเส้นโดยไร้อาการเร่งรีบ แม้สีหน้าจะเรียบเฉยไร้อาการตื่นกลัวแต่มือที่สั่นเทานั้นก็ไม่สามารถโกหกตัวเองได้ว่าขณะนี้พรานเม่นอยู่ในอาการกลัวเต็มที่เช่นกัน ยังไม่ทันได้จุดไฟลนปลายมวนยาเส้นพรานรอบลำคอก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่เย็นเฉียบและสากกระด้าง ช้าไปที่จะฉุกใจคิด ช้าไปที่จะทันได้ป้องกัน อะไรบางอย่างที่ว่าพรานหดตัวรัดแน่นรั้งคอพรานเม่นกระชากลงจนหน้าคว่ำกระแทกพื้นห้างสุดแรง แล้วภาพที่เห็นก็เล่นเอาใจหายวาบ เมื่อช่องว่างของลูกห้างอีกฝั่งปรากฏใบหน้าตอบแห้งดวงตากลมโตสีดำตรงกลางมีจุดแดงๆสว่างเรื่ออยู่เล็กน้อย กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจากปากที่อ้ากว้างของมัน กระหังตัวนั้นยังไม่ตาย พรานเม่นร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเมื่อคอถูกรัดตรึงและบ่าถูกบดขยี้ลงกับลูกห้างอย่างแรงและแน่นเข้าเรื่อยๆมือปัดป่ายหาปืนประจำกายแต่แล้วใจก็ต้องกระตุกวูบเมื่อเห็นว่ามันหลุดล่วงลงจากห้างตอนนี้อาวุธที่จะช่วยตนได้มีเพียงมีดพรานที่เหน็บอยู่หลังเอวเท่านั้น กำลังจะเอี้ยวมือไปด้านหลังเพื่อไขว่คว้าหาด้ามมีดกระหังร้ายตัวนั้นราวกับจะรู้ใจมันกระซวกมือทะลุลูกห้างมาคว้าเอาไว้แล้วกระชากและด้วยเรี่ยวแรงของปีศาจแขนของพรานเม่นข้างนั้นก็ขาดออกจากกายทั้งท่อนเลือดสาดกระเซ็น ความเจ็บปวดที่แต่เดิมก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าพันทวี เสียงคลึกๆดังก้องมาในโสตประสาทเพราะกระดูกคอเริ่มเคลื่อนตัว พรานเม่นเริ่มตาเหลือกสติเรือนรางความเจ็บปวดทุกอย่างเริ่มจางหายไปจากความรู้สึก ในที่สุดเสียงกระดูกคอหักและร่างกายท่อนบนของพรานเม่นก็หลุดพรวดลงไปอยู่ใต้ห้างตกห้อยอยู่แบบนั้น กระหังร้ายอ้าปากกว้างกัดกินพรานเม่นทั้งที่ยังไม่สิ้นใจดีร่างกายของเขากระตุกสั่นระริกอยู่ครู่หนึ่งก็แน่นิ่งพรานผู้ล่าสัตว์มาเกือบทั้งชีวิตบัดนี้กลายเป็นอาหารของกระหังร้ายไปเสียแล้ว2 วันต่อมา มึงดูอะไรอยู่วะไอ้ห้าว กูเห็นชะเง้อชะแง้คอจะหลุดอยู่แล้วนั่น ไอ้บางเอ่ยปากถามเพื่อนเมื่อเดินมาแล้วเห็นกำลังนั่งชะเง้อมองทางเข้าหมู่บ้านอยู่เป็นเนืองๆลุงเม่นสิวะ นี่หายออกจากบ้านไป 2-3 วันแล้วนัดกูว่าจะพาเข้าป่าหลังแกกลับมาเงียบกริบเลย เดี๋ยวแกก็กลับมามั้งพรานเม่นแกเก่งจะตายห่า ไอ้บางปลอบใจเพื่อนทิ้งตัวลงนั่งข้างๆไอ้บาง ไปเป็นเพื่อนกูตามหาลุงเม่นหน่อยเถอะวะกูเป็นห่วงแก นี่ปลาใบก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย แล้วมึงรู้หรือไงว่าพรานเม่นไปที่ไหน รู้ไอ้ห้าวตอบแววตาเศร้าปนกังวล ด้วยว่าสนิทสนมกันมานานเมื่อเห็นเพื่อนทุกอกร้อนใจที่ลุงแท้ๆซึ่งเป็นนายพรานผู้เก่งกาจหายหน้าไปแบบนี้จึงต้องการตามหาไอ้บางจึงไม่อยากขัดพยักหน้าน้อยๆก่อนพากันกลับบ้านเพื่อเตรียมตัว แต่การเข้าป่าเพื่อตามหาพรานเม่นครั้งนี้ทั้งคู่ไม่ได้บอกใครให้รับรู้ เพราะจากอายุอานามและประสบการณ์อันอ่อนด้อยแล้วแน่นอนว่าพ่อแม่พี่น้องต้องห้ามปรามไม่ให้ไปแน่ๆสองหนุ่มน้อยใช้เวลาเดินทางเพียงไม่กี่ชั่วโมงทั้งคู่ก็หลุดพ้นป่าโปร่งเข้าสู่ป่าทึบ ทันทีที่พ้นแนวต้นไม้ใหญ่กลิ่นเหม็นเน่าก็โชยตลบอบอวนนั่นเองไอ้ห้าวและไอ้บางถึงกับใจไม่ดี เร่งฝีเท้าตัดป่าฝ่าดงพงหนามตรงไปยังห้างที่พรานเม่นขัดเอาไว้ สิ่งที่เห็นเล่นเอาขาอ่อนทรุดกายลงกับพื้นเพราะใต้ห้างตลอดจนโคนต้นมีคราบเลือดเน่าเกลอะกรังส่งกลิ่นน่าสะอิดสะเอียน เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นของคนหรือสัตว์เท่านั้น กำลังจะเข้าไปดูใกล้ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง พวกมึงสองคนมาทำอะไรที่นี่มันอันตรายกลับออกไปซะ ลุงเม่น ไอ้ห้าวร้องดังลั่นทั้งดีใจทั้งแปลกใจพรานเม่นในสภาพซีดเซียวเดินเข้ามาคว้าแขนของหลานชายเพียงคนเดียวด้วยมืออันเย็นเฉียบ ไอ้ห้าวสะดุ้งโหยงสะบัดมือพรานเม่นสุดแรงยังผลให้แขนหลุดทั้งเบ้า ไอ้บางร้องลั่นไอ้ห้าวก็ไม่ต่างกัน ที่นี่อันตรายรีบออกไปซะก่อนจะสายเกินไป พรานเม่นบอกเสียงเย็นเฉียบ บรรยากาศของป่าโดยรอบพลันเปลี่ยนไป ลมแรงหมอกหนาลอยเข้ามาปกคลุมจนหนาวสะท้านทั้งภายในและภายนอก บนฟ้าเมฆดำบดบังแสงอาทิตย์จนทั่วทั้งบริเวณสลัวร่าง มันมาแล้ว พรานเม่นสบถดังลั่นแหงนหน้าเหลียวมองรอบทิศต่อมาก็เป็นเสียงกระพือปีกพรึบพรับลั่นมาจากเหนือศีรษะ ไอ้บางและไอ้ห้าวแหงนหน้ามองไปยังทิศนั้นทันที ไอ้ห้าวกระหัง เสียงร้องด้วยอาการตระหนกตกใจของไอ้บางดึงความสนใจของอสุรกายที่บินอยู่ด้านบนมันเอี้ยวตัวถลาลมโฉบลงมาอย่างรวดเร็วพรานเม่นในสภาพที่ไม่ใช่มนุษย์ 100% หันไปตวัดปืนยิงใส่ด้วยแขนข้างเดียว ผลคือแรงถีบดันพานท้ายปืนพุ่งปักกลางอกและคาโดเดอยู่แบบนั้น ไอ้ห้าวและไอ้บางร้องรั่นลุกพรวด สับตีนแตกหนีตายกลับทางเดิมกระหังร้ายแหวกทุกกฎของผีไทยที่เคยได้ยินมาบินร่อนเร่งตามมาติดๆเด็กทั้งสองวิ่งสุดชีวิตเพื่อหนีตายให้ได้จังหวะนั้นมันทั้งคู่เห็นว่าเบื้องหน้ามีใครบางคนยืนอยู่และเล็งปืนมาทางพวกตน หมอบลง ชายคนนั้นตะโกนลั่นเป็นเวลาเดียวกันกับที่ไอ้ห้าวและไอ้บางสะดุดรากไม้ล้มถลายลงกับพื้น ไอร้อนผ่านเนื้อศีรษะวูบหนึ่งพร้อมๆกับเสียงเม็ดกระสุนพุ่งปะทะร่างอสุรกายที่บินตามหลังมาติดๆมาทางนี้ มา ชายคนนั้นตะโกนบอกพร้อมกระชากลูกเลื่อนสลัดปลอกกระสุนเก่าทิ้งทั้งคู่ลุกขึ้นแล้ววิ่งตรงไปหาผู้ช่วยชีวิตทุกอย่างเป็นไปด้วยอาการอยากหนีตายหาใช่ทำไปด้วยความมีสติ ชายคนนั้นยิงใส่กระหังร้ายไม่หยุดไม่ใช่เพื่อสังหารแต่เพื่อเป็นการไล่เสียมากกว่า เมื่อเห็นว่าอสุรกายร้ายล่าถอยบินเข้ากลับไปในป่าทึบชายคนนั้นจึงรั้งแขนทั้งสองให้ลุกขึ้นจากนั้นก็เร่งเดินนำทางออกจากป่าไม่พูดไม่จาสิ่งใดเลยสักคำเด็กทั้งสองซึ่งอยู่ในอาการตื่นกลัวไม่มีอารมณ์จะซักถามใดๆเดินมาพักใหญ่ก็หลุดออกจากแนวป่าเห็นหมู่บ้านเรือนอยู่ลิบๆกลับไปซะและอย่าคิดเข้ามาในป่านี้อีก ศพของพรานนั่นหมดโอกาสที่จะนำกลับบ้านได้แล้วมึงไปบอกกับคนในหมู่บ้านด้วยว่าป่าแห่งนี้เป็นอาณาเขตของอสุรกายตนนั้นแล้ว ห้ามไม่ให้ใครเข้ามาไม่อย่างนั้นจะไม่ได้กลับออกไปอีก แล้วลุงเป็นใคร ไม่กลับหมู่บ้านพร้อมพวกเราเหรอ ไอ้ห้าวถามปากคอสั่น ชายคนนั้นไม่ตอบจ้องนิ่งใบหน้าไอ้ห้าวก่อนจะหายวับไปกับตา นั่นเองบอกให้รู้ว่าคนที่ช่วยชีวิตพวกมันไม่ใช่คน ทั้งคู่วิ่งร้องเอะอะโวยวายกลับบ้าน เรื่องราวเกี่ยวกับการตายของพรานเม่นและอสุรกายในป่าทึบ ถูกบอกเล่าให้ผู้นำในหมู่บ้านฟังอย่างละเอียด และตั้งแต่นั้นป่าที่ว่าก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย